บ้านเน่าบ้านน้ำถือว่าเป็นหน้าเป็นตาบ้านนึงถือว่าถือมากนี่เรถือว่าเป็นหองคลองหากินยากพี่น้องไหมเราจะว่าอะไรบ้านหองนี่โอ้ได้เต็มที่เลยเสีบบ้านอยู่ทั้งกอบทั้งมันกินจักเทรือละบ้านเคยกินจักเทรือรอบแรกแล้วนี่เสียบเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อบ้านกอบหอมนะบ่วาดเลยหอมบ้าน มาๆๆๆใครบุญทันได้ลองมาลองเป็นอะไรแซบอ่ะถามเนี่ยวัยหนามาดูกระเจ้าจีถามแซบอยู่มาเดิมมาเดิมแซบบ้านกรอบอยู่บ้านน้ำนั่เด้อสวนนี่เด้อราคาปูมันนี่มาลดลดหน่อยแซบดูมือขึ้นโดนแซบทุกต้นใส่โอกรทองคำเลน อุ้มไปเดีโาบ้านว้าวดีประมาชขาดนีสบายดีปีตุสบายดีตอนนี้เรากำลังสิบไปใส่กำลังสิบไปสวนปลาลำเราก็ได้สัญจรไปทางเหือเนาะเนื่องจากทางงี้ แล้วก็น้ำไหลเราก็ไปทางเหือเลยอันนี้ก็ไปเป็นรอบที่สองม่นบอกไปอีกไปแล้วรอบหนึ่งเนาะอันนี้เขาไปรอบสองหลาเมือ,นนอ,บองบรรยากาศเนาะทางเหือไปไปตามน้ำคลองเนาะพี่น้นงองช่วงนี้ก็มีพายุเข,ข้าเนาะน้ำจะขึ้นไหลขึ้นไหลไม่สมควรเลยแหละ กินไหมก้าไหมเล่นด้วยควาระมัดระวังในการไปวันนี้ก็ซู้วมาฝากป็นใจแน่นอยนึกนาะจะต่นสู้กับฝนตกกว่าสิโอ้ยวเสมาโบฝนตกไปวันนี้ันเศร้านะเนาะไปิทางเชมฟังเนาะ น่าเขใาใะครับพะเขาไปรับควมเสียหายจากน้ำทุวมไร่แต่งนน่าไมยเงย ไม้กระเบือเดินทางไปเรื่อยๆเนาะกจากไกลจะฮอตบอลขึ้นแล้ว lúc bỏ. lúc Bảy. Bảy. ít Bảy. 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 เนื่องจากมือนั้นเป็นช่วงที่น้ําขึ้นเนะเาะก็ไปทางที่ทางที่บบเคยเที่ยวทางนี้มันก็เลยเบิง่งคืดยากเลยว่าโอ้ทางไปสวนคืดยากแท้เพราะว่ากับโแม่เนาะทางปกติเนาก็จะไปทางรถไฟเนาะแต่ว่าน้ําลายหรือ,อถึงช่วงน้าลายเนาะแล้วก็มันลดมกค่าอะไรก็เลยไปทางเพื่อเนาะนกับเบิ้น้ําลาย บอกว่าจะลัดขึ้นสวนที่บ่อนเป็ดเ,เนาะแต่ว่าบอ่นบอนน้ำเป็นบ่อนน้ำเลึกก็เลยได้ขึ้นบ่อนนี้ก็มีบางกุ้มเนาะที่มันลัดไปทางนาของแม่จิมเนาะกันย่างคุ้งไปหาสวนพุนเนาะแต่ว่ามันได้ย่างไกลมือเปิดสวนมือเล็กก็ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาได้เหาว่าขึ้นรักก็โดดน้ำก็ได้โหระ ยังกลางขาแล้วตอนนี้ถึกส่วงจริงๆเนาะบ่นนี่แหละคอยว่านี่สิดี๋ยวไกะเจ้าขึ้นก็ได้ <c oughs> ไทยบ้านแมงก็มาวันนี้ลุยน้ำลุยตุ่มน้ำกัน หานื่อยแต่มันบวมกกันได้ไปเย็นท้ำบนฝูงวดเด่งพากันหย่างขึ้นตัวไม้เออบนนี่แหละออก็หอดแล้วเนาะปิตุหอดแบบดูลักทุเล ก็พากันหลงทางหลงป่าเพราะว่าน้ำไหลเนาะนี่ให้บังน้ำไหลเพราะว่าน้ำของไหลเข้ามาเนาะอยู่เข้ามามีอยู่โอ้หอนแบบุลักธุเรศ่ะท่านผู้ชมนี่น้ำของอยู่ ตบชิกๆวัดดีปิตุ๊กเช็กๆหวัดดีตอนนี้เฮาก็ได้เดินมาเดินทางมาฮอดสวนแล้วเนาะินาลก็เพื่นสิฮอดสวนก็จนสิ้นรดๆบ่ได้กินข้าวเสาเลยนองจากมันหลงทางเอ้าก็เบิ่งบรรยากาศก็บรรปลินปล่อยๆเนาะอือคณุเ้าอยุธยาเค้าก็มีอุปสรรคหลายเนาะในการเดินทางมาก็แต่ก็ยังมี คนมาสมมาซีเนาะกะบไทยบ้านแล้วเนาะหลายพอสมควรขอโขอบใจในความพยายามทางบุญญากรรน่าจะมีหลายกว่านี้เนาะคิดว่ามาาแบบนี้สะดวกก่ันเดี๋ยวเราไปเบิ้งบรรยากาศการสมสวนเปิดสวนอือ ก็มีสายเซลฟี่สายไลฟ์สดที่ไลฟ์ไปแล้วเนาะเราก็มาไลฟ์น้ำหลังบุบเบียเบิ้งก็งมีคนที่ซื้อไปแล้วนี่เบิ้งใครบอกว่าคนมันมันไม่ได้มาส่วนนี้เด้อ เป็นจังได้เลาะซีมจากต้นแล้วเจ้าถือว่าสมพวนนะต้นไหนกันยังแยกบอกเลยเนี่ยว่าตัวใดแน่นอนกว่าตัวนี้ถือว่าแซบแซบอะไรสามแถวนี้มันเป็นเนื้อเยื่อโอ้หืมรสชาติมันก็ถือว่าจิ้มฝักทีหลายทางเนาะคันทางมันสะดวกสบายนึงสิถือว่าโอเคอยู่ถือว่าเป็นบ้านนึง ของแขงมุลิขุมไสบ่ได้ไยเป็นเป็นบ้านที่สองบ้านสุดท้ายเนาะของแขงมุลิขุมไสหรือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้บ้านเขาสมควรพี่น้องผู้ใดที่ว่าคืออยากมาส้มมานั้นมือเพื่นเพื้อนมัอนี้กะเข้ามาเนาะมือนี้ถือว่าเป็นมือพิเศษเพื่อนมีปูกให้พี่น้องก็มีการทำบทานนะครับเที่ยงพร้อ ราคานี้มีราคาประมาณสําไหนแน่นี้ปกติก็มีสองร้อยห้าสิบสองร้อยอืมมีกับร<า>ถที่เดือกิโลละสองร้อยหลักจากสองร้อยห้าสิบถือว่า,า,าจะลดราคาแล้วลงประมาณห้าสิบบาทเนาะวันนี้เฉพาะวันนี้เนาะโอเคโอเคโอค้ถือว่าคักแล้วแข่งสุดท้ายบ้านสุดท้ายของแข่ง,ง,ง,งบริกรรมไส ไปบ้านเน่าบ้านน้ำถือว่าเป็นหน้าเป็นตาบ้านนึงถือว่าถือมากนี่เลยถือว่าเป็นห้องของหากินยะเป็นน้องไหมจะว่าอะไรบ้านเน่านี่บุคคลไม่มีทะเลสายประเทศอาลับคุณผู้หนาคุณครูบุตรธรรมดาก็มาไก่มาดูผัวโซนโซนเนาะอันนี้กเป็นสายพันธุ์บาฮีบาฮีเหลือง มีคือกมีหลายสายพันธุ์ได้สีโลประมาณซีฮาโลประมาณนั่นเนี่เออโอเรหนึ่งของบ้าน่น้องเอคุณลองสัมผัสคุณเตี้ยงซีอเอาจับพัดอเตียอเตี้ย เก็เจ้ามาสัมภาษณ์นี่นะเบาไปก็จบเบาเลยเบาไปไลยก็เบามันเบาบูป็นอ๋อจับเลยเป็นอะไรได้ได้เต็มแล้วโอ้ได้เต็มที่เลยแซ่บบานอยู่ทั้งกรอบทั้งมันกินจักเกลือล่ะบ้านเคยกินจักเกลือรอบแรกแล้วนี่มันคล้ายๆมากอยังคิดว่าบุจักเทียบเลยคือมะพร้าวหน่อยจะคล้ายคือมะพร้าวนะมะพร้าวแต่ว่ามันกินมันกับ โมแกประไดนะพินีย้ำกอบกบน่อเานี่นะใจเออสีอุ่นๆจักโลหมือนี่โลโล่นึงกใจเออโอ้แกแล้วนนี้เอาสีไปสัมภาณ์ก็เนา่าอันมากอันอินทพาลัมสีรสชาติปได้แบบเป็นอะไรเนาะก็ะไม่เท่าถามเน่เป็นอะไรมาอินทพาลัมเนี่ยเอานี่เฮ้ย่ยกสีถาม่า จานเป็นจังได๋มันแซ่บหวานก็แซ่บขนาดได้มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินมาลองซิมเบิ่งก่อนเด้อซิมแล้วยังซื้อกินได้บ่อั้นมื้อนี้หั่นเฉพาะมื้อเดียวนี่ได๋มีโปกกายไปมื้อหน้าละบ่มีโปได๋มื้อนี้ละโปแซ่บุเด้อมาๆเ่าเซะแซ่บุมทาอันอซิมให้เบิ่งเด้อเจ้าเอาๆจักแซเลยอยแซ่บเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ หวานก็หอมบ่ฟาดเลยหอมหวานมาๆๆใคบ่ทันได้ลองมาลองมาตอนนี้ก็ยังทันอยู่เด้อตนนี้เดชิมลองิเป็นไดแซ่บเนาะ่แซ่บมาไดบ่ได้มามื้อนี้เสียดใหโอเคแซ่บาขอบใจตัดเอามาดๆเจ้าก็เลือกเอาเลยเนาะอกก็เอาเลย ก็ไปสั่งก<ช>ิโลเออเรื่องเอาเลยนะนนไปเงกคุ้มคุ้มเขาบางคนไะด้สำพักขออภัยในซุ่มเสียงเนาะเรารู้สึกว่าพวกเขาสิดโรยจังน้อยเกิดจากจาการเดินทางมาทางมากะจากยากแนะ่นะอตอนหน้าไปกะบอาชีพส,สะดวกกว่านี้นนเพราะว่ามันปีแรกเ,เ<ล>ด้วยกับปีแรกเขาบางคนได้ทันในพัฒนาเนาะบทันด้เตรียมพร้อมอย่างเลยทางด้านการสั่งจด À, mà mà cái góc xuống hai vụ năm เนี่ย <laughs> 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 เป็นอะไรแซบอ่ะถามเลยเวียามาดูกระเจ้าจีถามแซบอยู่มาเด้อมาเด้อแซบบ้านกรอบอยู่บ้านหน้าน้ำเด้อสวนนี่เด้อใครสนใจถังมาได้โลเท่าไหร่มีสองร้อยห้าสิบมีสองร้อยห้าสิบก็สองร้อยนาะมีมิโพมีมิโพนี่สวนพวันอยู่หน้าน้ำเด้อใครสนใจมาได้เด้อ 지